คือมีทัศนะที่ ไม่ตรงกับแนวทางพุทธศาสนา พุทธศาสนามุ่งหวังให้พ้นทุกข์ ให้ความเย็นคือนิพพานเนี่ย แต่นี่ไปสร้างเรื่องปัญหาที่มัน เคยมีกันมาเครื่องรางของขลังแต่ก่อน ก็จะสร้างเป็นพุทธรูป เป็นรูปพระอย่างสมเด็จอย่างอะไรเงี้ย ไม่ได้มีเป็นรูปหลวงพ่อหลวงปู่อะไรกันมามากมายเหมือนสมัยปัจจุบัน แต่สิ่งที่เพี้ยนออกมาเรื่อยๆคิดอะไรขึ้นมาได้เอาเต่ามาเป็น เครื่องรางของขลังบ้างก็มี เอาอะไรต่ออะไรที่คิดว่า แลมันโลดโผนโจรทะยาน เช่นเอารถซิ่ง ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ เอามาติดไว้หลัง พุทธรูปหรือเครื่องรางของขลัง ก็ต้องเรียกกันว่า เพี้ยนไปเรื่อยๆ ไอ้ความคิดแบบนอกลู่นอกทางเนี่ย มันจะเป็นเนื้องอก งอกออกมาทำให้ คนเนี่ยเฝไป คนโดยเฉพาะศรัทธาไม่ถูกต้อง ไม่มีสติปัญญา ก็จะเสียเงินเสียทองกับของพวกนี้ไป แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านี้เลย เพราะฉะนั้น พระคุณเจ้า ถ้าทำไปแล้วมันไม่มีประโยชน์ก็หยุดหยุดเถอะ ทำอะไรที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้ดีกว่า ทำงานสงเคราะห์ศาสนาสงเคราะห์บ้าง ศาสนธรรมที่เผยแพร่ดีๆงามๆช่วยกันทำดีกว่า อย่ามาส่งเสริมสิ่งที่ นอกลู่นอกทางทางศาสนาเลย เจริญพร
ถ้าถามว่าผิดไม่ผิดนะครับหลวงพ่อ
ยังมันยังไม่ถึงขั้นผิดเป็นอาบัติอะไรมากมาย แต่ว่า ถ้าอวดอุตริอะไรมากเกินไป ว่ารุ่นนี้วิเศษอย่างนั้นวิเศษอย่างนี้ และมันไม่มีคุณวิเศษนั้นจริงๆ ก็ต้องเรียกว่าเข้าข้ออวดอุตริได้
เห็นในโพสต์ก็มีบอกว่าถ้าเกิด จะเอ่อทำวัตถุมงคลนี้ขึ้นมาก็จะทำให้ผู้ครอบครอบครองเหรียญเนี่ยครับก็ขี่ยานพาหนะอย่างปลอดภัยอะไรเงี้ย
ก็เนี่ย ก็เนี่ยก็เริ่มกระเดียดเข้าไปโฆษณา สรรพคุณอวดอ้าง ที่เกินความเป็นจริง เนี่ยที่ ที่คุ้มครองผู้บริโภคเขาคงไป ไปจัดการ อย่างนี้มันมีมาเยอะแล้วคนไทยนะ รุ่น ดูดซับอย่างนี้ รุ่น อะไรที่มันแล้วชื่อ ชื่อมันแลวิทวิทมลาที่ แลมันกระตุ้นหูกระตุ้นตาคน จะได้เช่าซื้อ หาไปไว้ ก็ต้องบอกว่าประชาชนคนไทยนะ อย่าเป็นเหยื่อ อย่าเป็นลูกค้า สิ่งพวกนี้เลย มันเป็นสินค้าที่ แฝงไว้ด้วยความไร้เหตุผล ความงมงายมากกว่า เจริญพร
หลวงพ่ออยากฝากถึงชาวเน็ตตอนนี้ที่มีสองฝ่ายมีทั้งบางคนก็เหมือนจะหลงเชื่อแล้วแล้วก็บางคนก็เหมือนกับวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมกับพุทธศาสนาครับหลวงพ่อ ชาวเน็ตตอนนี้แบ่งเป็นสองฝั่ง
เอาละฝั่งที่คิดว่าสนับสนุนให้สร้าง ก็ลองทบทวนดูให้ดีนะ ส่วนฝ่ายที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปด่าทอมากมาย เอาแค่ว่า เราไม่สนใจ ใครจะสร้างจะสร้างสร้างไปทำไป เราอยู่ของเราให้ร่มเย็นเป็นสุขให้สบายไว้ก่อน ไม่ต้องไปเดือดร้อนถึงขั้นเกลียดชัง ตีโพยตีพายต่อว่าต่อขานด่าทอ ก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไร เอาเป็นว่าเรารู้อยู่ วันนี้ไม่ถูกไม่ดี ไม่มีสาระ ในแนวทางของมรรคผลนิพพาน เป็นเรื่องของความต้องการเงินทอง ต้องการสร้างความขลังความโด่งดัง อย่างที่ว่านะพ่อพุทธทาสเคยเขียนก่อนว่า บวชใหม่ๆก็อยากดี พออยู่ไปไม่กี่ปีก็อยากดัง ใครห้ามก็ไม่ฟังเพราะอยากโด่ง หนักๆก็เริ่มเริ่มคดเริ่มโกง แล้วก็ค่อยดับไป